สวัสดีค่ะเด็กๆ สวัสดีค่ะผู้ปกครองทุกท่านเลยนะคะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะเด็กๆสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
มากลับมาพบกับคุณครูแอนนะคะ คุณครูแอนสอนอยู่อสามทับเก้านะคะ โรงเรียนแห่งที่สองนะคะ เด็กๆเคยรู้จักไหมโรงเรียนแห่งที่สองที่ไหน
รู้จัก
อ่า จะมีเด็กห้องครูแอนนะคะ เรียนอยู่ที่นู่นอยู่นะคะ นะ คุณครูไม่ได้สอนแห่งที่หนึ่งนะคะ แต่คุณครูก็มา
โรงเรียนดัด
อ่า วันนี้เด็กๆพร้อมที่จะเรียนกันหรือยังคะ พร้อมยังเอ่ย
พร้อมแล้วครับ
ค่ะ เด็กๆ ความพร้อมกันทุกคนเลยนะคะ ดูหน้าตาตั้งใจเรียนกันมากเลยนะคะ นะคะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะ วันนี้ครูแอนจะให้ทำใบงานนะคะ ใบงานเกมการศึกษา เด็กๆเห็นหรือยัง
คุณครูวันนี้ฝนตก
คะเรียนก่อนลูก
ที่อนุบาลกัน
คุณครูวันนี้ฝนตก
วันนี้หมอ
อ่า เด็กๆ เข้าเรื่องเรียนก่อนนะคะลูกนะ
ต้องเดิน
เราเรียนกันก่อนเนาะ นะคะ เด็กๆเปิดใบงานนะคะ หน้านี้นะคะ
หมู่ที่หนึ่งหมู่ที่สอง
เกมการศึกษา
ครูวันนี้ฝนตก
ใครเปิดแล้วยกโชว์ให้ครูแอนดูหน่อย จะได้รู้ว่าเปิดตรงกันไหม โชว์ให้ครูแอนดูหน่อยลูก โอเคนะคะ ใบงานนะคะ วันนี้เราทำใบงานนะคะ ไม่ใช่แบบฝึกหัดนะลูกนะ ใบงานนะคะ โอเค นะ ใครเปิดแล้ววางลงไปเลยค่ะ เดี๋ยวเราเรียนพร้อมกันเลย ใครที่ยังไม่เปิดรีบเปิดเลยนะคะ ลูก เราจะได้ไปพร้อมกันนะคะ
ใครมาปิด
นะคะ แล้วเวลาเด็กๆเปิดเสร็จแล้วเด็กๆเตรียมหยิบดินสอขึ้นมานะคะ ยางลบนะ เตรียมพร้อมไว้เลยนะคะ เตรียมพร้อมที่จะเรียนกันเลยนะคะ
ครูการครูการอันนี้คือแอน
เดี๋ยวคุณครูจะสอนไปพร้อมกันนะคะ ถ้าสมมุติว่าคนไหนยังไม่เปิด
ผู้ชาย
ยังไม่หยิบดินสอก็จะช้านะคะ
เป็นเพื่อน
จะไปไม่ทันเพื่อนนะลูกนะ
ครูคนนี้เขาบอก
เวลาเปิดเสร็จแล้วเด็กๆต้องตั้งใจฟังกันทุกคนเลยนะลูกนะ นะคะ ถ้าเรียน ถ้าเรียนถ้าเด็กตั้งใจฟังเด็กๆก็จะเข้าใจในสิ่งที่ครูแอนอธิบายนะคะลูกนะ
เหมือนรถอะไรไม่ถูก ครูสั่งของใคร
อ่ะ พร้อมแล้วนะคะเด็กๆนะคะ
ฟังครูพูด
กิจกรรมนะคะ วันนี้ครับผม โอเค อ่ะนะคะครูแอนจะสอนแล้วนะลูกนะนะคะ ตั้งใจฟังกันทุกคนนะคะ ถ้าเด็กๆตั้งใจฟังเด็กๆก็จะเข้าใจ ถ้าเด็กๆไม่สนใจไม่ตั้งใจฟังจะเข้าใจไหมคะ ไม่เข้าใจนะคะ ก็เรียนไม่รู้เรื่อง เพราะฉะนั้นตั้งใจให้ดีๆนะคะ อ่ะโอเคนะคะ เรามาดูกันนะคะ กิจกรรมวันนี้เกี่ยวกับเกมการศึกษานะคะ เรามาดูหัวข้อก่อนนะคะ ให้เด็กๆกากบาททับอักษรกอไก่ ขอไข่ คอควายนะคะ ที่มีส่วนประกอบของชิ้นส่วนทางซ้ายนะคะ เด็กๆมาดูรูปภาพแรกก่อน รูปภาพแรกนะคะ จะมีรูปทรงอะไรเอ่ยข้างบน ข้างบนรูปทรงอะไรคะสามเหลี่ยม
สามเหลี่ยม
อ่าข้างบนสามเหลี่ยมตรงกลางนะคะที่เป็นที่ครูแอนใช้เมาส์คลิกอยู่นี่คือรูปอะไรคะสีอะไรคะ
สี่เหลี่ยม
สี่เหลี่ยมและอันนี้ล่ะคะที่ครูแอนชี้อยู่คือรูป วง
ค่ะวงกลม
อ่าเก่งมากนะคะอ่ะเรามาดูกันแล้วนะคะเด็กๆไปดูภาพแรกเลยนะคะภาพแรกเลยภาพตัวอักษรกอไก่ เด็กๆดูซิภาพกอไก่เนี่ยมันตรงกับรูปภาพแรกที่ครูแอนเออลงสีฟ้าไหมคะ ใช่ไหมคะ
ไม่
ไม่ใช่นะคะเพราะว่าทำไมตรงนี้มันเป็นสี่เหลี่ยมไม่ใช่วงกลมถูกไหมคะลูกไม่ใช่อ่ะภาพถัดไปเลยต่อไปขอไข่ตัวอักษรขอไข่เด็กๆใช่ไหมคะตรงกับภาพแรกไหมที่ครูแอน
ใช
ใส่สีฟ้าใช่ไหมคะ
่
ถูกไหม
ใช่
ใครบอกใช่ยกมือขึ้น
ใช่ ค่ะ
ใครว่าใช่ยกมือขึ้นเลย ใครว่าใช่ภาพนี้ ถูกต้องค่ะลูกเพราะว่าข้างบนเป็นสามเหลี่ยมตรงกลางเป็นสี่เหลี่ยมข้างในเป็นวงกลมนะคะกาอักษรขอไข่เลยค่ะกากบาททับไปเลย นะคะ กาเลยนะคะกาไปพร้อมคุณครูเลยลูกนะคะ ส่วนไปดูคอควายกันนะคะคอควายใช่ไหมคะลูก ใช่ไหมคะ
ไม่ใช่
ไม่ใช่หลังคาก็ไม่ใช่แล้วเนาะหลังคาไม่ใช่รูปทรงสามเหลี่ยมเลยนะคะก็คือเราไม่ต้องกาไม่ถูกต้องนะคะนะอ่ะต่อไปเราไปดูข้อสองกัน นะคะข้อสองเด็กๆดูซิ นะคะดูซิภาพที่ครูแอนจะคลิกเมาส์ไป ภาพแรกเป็นรูปอะไรคะ รูปอะไร ทรงอะไรคะ
รูปเรือ รูปเรือค่ะสามเหลี่ยม
รูปเรือปีกนะคะเป็นสามเหลี่ยมนะคะสองข้างเลยนะคะแล้วข้างล่างล่ะ
สามเหลี่ย ม
ข้างล่างเป็นรูปอะไร รูปอะไรคะ รูปอะไรเอ่ย
รูป รูปเรือค่ะ
โอ้ทำไมเก่งจังเลยอ่ะประกอบกันแล้วเป็นรูปอะไรนะคะลูกรูปเรือเราไปดูตัวอักษรกอไก่
เรือ
เราไปดูกอไก่ซิว่ามันตรงกับรูปภาพที่ครูแอนคลิกไว้ใช่ไหมใช่ไหมคะ
เรือ ไม่ตก
ใช่ไหมกอไก่ใช่ไหมลูกไม่ใช่นะคะทำไมล่ะ
ไม่ ไม่ใช่
ทำไมข้างข้างนี้ปีกทำไมไม่เป็นรูปทรงเหมือนที่ครูแอนคลิกไว้เลยนะคะต่อไปไปดูขอไข่กัน ภาพขอไข่นี่ใช่ไหมคะลูก ใช่ไหมคะ
ใช่ใช
ดูด่ีๆตั้งใจดูสังเกตดีๆทำไมถูกไหมที่ครูแอนวงไว้เนี่ยมันตรงกับภาพแรกไหม ไม่ใช่นะคะดูที่มันเป็น
ไม่ ใช่
เป็นตัดสี่เหลี่ยมนะคะ โอเคไปดูภาพอักษรคอควาย นะคะไปดูคอควายกันภาพรูปนี้ถูกต้องไหมคะลูกใช่ไหมตรงกันไหม
ถูกต้อง
ตรงตามแบบเลยกากบาทอักษรคอควายไปเลย
ไข่ แล้วเด็กนักเรียนถูก
กากบาทอันไหนที่ใช่
มันไม่ใช่
อ่านี่ใช่เป๊ะเลย
ครูบอกว่าไม่ใช่
เด็กๆดูรูปทรงแต่ละอันนะคะไม่เหมือนกันเลยนะคะ
ไม่หนูดำ
อ่ะนะคะกาหรือยัง ใครกาแล้ว โอเค นะคะต่อไปไปดูภาพข้อสามกัน ไปดูรูปภาพข้อสามกันนะคะ
ค่ะง่ายๆค่ะ
อ่ะง่ายๆด้วยนะเก่งคนง่ายแต่ว่าเข้าใจนะคะอ่ะดูภาพที่สามนะคะดูสิรูปรูปทรงข้างบนเป็นรูปอะไรคะ รูปอะไร ใครรู้มั่ง เป็นรูปอะไรที่อยู่ข้างบน
รูปอะไร
หลังอะไรคะ
สี่
สี่เหลี่ยมจัตุรัส
อ่าสี่เหลี่ยม
สี่เหลี่ยม
เงินอะไร
สี่เหลี่ยมจัตุรัสค่ะ
อ่าเด็กๆเป็นรูปเหมือนหลังอะไรคะหลังคาป่ะคะ
หลัง
ทอง
อ่าเป็นรูปเหมือนหลังคาบ้านนะคะต่อไปตรงกลางเป็นรูปรูปสี่เหลี่ยมผืน
เก็บไปหมดอีกแล้ว
ผ้าแล้วก็มี
เขาอยู่หมู่ไหนอ่ะ
สี่เหลี่ยม
ห้าสิบห้าสิบบาทอ่ะ
ผืนผ้านะคะโอเคเรามาดูกันภาพอักษรกอไก่
อ๋อ ผู้สูงอายุมั้ง
เด็กมาดูรูปภาพกอไก่นะคะเด็กๆดูซิว่ารูปนี้ตรงกับรูปภาพแรกที่ครูแอนคลิกไว้ไหมคะ ใช่ไหมคะ
ใช่
ใช่ไหมเอ่ยใครว่าใช่ยกมือขึ้นใครว่าใช่ยกมือขึ้น
ใช่ ใช่ ค่ะ
ใครใช่ยกมือ
ความมั่นใจสูงเลย
ยกมือขึ้น
อ่า
ใช่
ถูกต้องค่ะกอไก่นะคะกาเลยค่ะ นะคะส่วนรูปภาพที่สอง ทำไม ทำไมมันไม่เหมือนกันเลยกับเอ่อประตูประตูบ้านทำไมอันนี้เป็นรูปทรงสี่เหลี่ยมคนละแบบกันนะคะ
เพราะว่ามันอยู่ข้างบน
ไม่ใช่อันนี้ไม่ใช่ส่วนคอควายทำไมตรงกลางเป็นรูปอะไร วงกลมแต่เป็นรูปสี่เหลี่ยม
กลม
ไม่ใช่ข้อที่ถูกต้องที่สุดคือกอไก่
น้ำ
นะคะโอเค เด็กๆเนี่ยเด็กต้องรู้จักการสังเกตนะคะใช้ประสาทสัมผัสทางด้านตาดูว่าอันไหน ใช่ไม่ใช่นะคะอ่ะ ใครกาแล้วยกมือขึ้น ใครกาแล้วยกมือขึ้นเลยข้อสามใครกาแล้วยกมือขึ้น โอเค
ตายแล้วต้อง
ใครใครที่ไม่ยกมือแสดงว่ายังไม่ได้กาแน่เลยกาหรือยังเอ่ยใครกาแล้วยกมือขึ้นให้ครูแอนดูหน่อย โอเค เก่งมากค่ะเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมเลยนะคะต่อไปไปดูข้อสี่ นะคะไปดูรูปภาพที่สี่อุ้ยรูปอะไรเนี่ย เด็กๆรู้จักไหมรูปอะไรเนี่ย รวมกันแล้วเป็นรูปอะไรคะเนี่ย รูปอะไรคะเด็ก
กลม
รูปรถ มีล้อด้วย
รถมันไม่เหมือนข้างล่าง
อ่ะเรามาดูก่อนนะคะ
เดี๋ยว
สุด
เด็กๆดูรูปภาพแรกก่อนข้างบนเป็นรูปอะไรคะครึ่งอะไรคะ
ก็ติด
ครึ่งวงกลม
ลาบิด
นะคะ
กลม
เรียกว่าครึ่งวงกลมนะคะ ต่อไปรูปอะไรคะตรงกลาง ตรงกลางสี่เหลี่ยมผืน
สี่เหลี่ยมเหมือนผ้า
สี่เหลี่ยม
ผืนผ้า
เหลี่ยมนะคะต่อไปเป็นรูปวงกลมอันเล็กเลยสองข้างเลยเขาเรียกรูปวงกลมนะคะอ่ะเรามาดูภาพ
สี่เหลี่ยม
กอไก่กัน
สี่เหลี่ยมวงกลม
เด็กๆสังเกตสิ เด็กๆช่วยครูแอนดูสิคะว่า
ดูดู ดูภาพไว้คุณดูภาพ
ภาพกอไก่มันตรงกับภาพแรกไหม รูปภาพที่ครูแอนกำหนดให้มันตรงกันไหมคะ ตรงไหมไม่ตรง
ก็ไก่ตรง
ไม่ใช่
รูปทรงมันไม่ใช่เลยมันเป็นไม่ใช่รูป
ทำไมถึงไม่ตรงบอกคุณเอง
เลยไม่ต้องกานะคะอันนี้ไม่ถูกต้อง
เพราะว่ามัน เหมือนหลังคา
กี่ได้
อ่าไปดูรูปภาพที่สองกัน ไปดูรูปภาพที่สองกันนะคะลูกอันนี้ใช่ไหมคะลูกใช่ไหม
เพราะวันนี้เหมือน
ใช่ไหมคะ
ไม่ใช
ไม่ใช่มันไม่ใช่รูปทรงสี่เหลี่ยมที่ครูแอนกำหนดมาให้เลยแสดงว่าไม่ถูกต้องไม่ต้องการูปนี้ไม่ต้องกาเลยนะคะเราไปดูรูปภาพสุดท้ายรูปอักษรคอควายนะคะไปดูซิว่ามันใช่ตรงเดียว
่ ถูกต้อง
ตรงรูปภาพของข้างไหมถูกต้องไหมคะ
ครับ ใช่ใช
ใช่ไหมคะ
่
อ้าวใช่กา
ใช่
ไปครับคอควายเลยนะคะลูก นะ อ่ะใครกาแล้ว
ที่หนึ่งขึ้นไปข้างบน
ใครกาแล้วเอ่ยใครกาแล้วว่องไวจังเลยใครกาแล้วยกมือปุ๊บ โอเค นะคะแกวนได้ได้รู้ ใครกาครบทุกรูปแล้ว
เสร็จแล้วครับ
ใครกาลบครบทุกรูปแล้วยกมือขึ้นแกวนดูหน่อยแกวนจะได้รู้ว่าเด็กๆได้ทำตามครูแล้ว อ่าเด็กๆที่สำคัญเลยนะคะ เด็กๆฟังคุณครูก่อนนะคะที่สำคัญอย่าลืมเขียนเลขที่ของตัวเองไว้ในวงกลมด้านบนที่ครูแอนเขาอยู่นะคะเด็กๆดูนะคะ
เขียนชื่อตรงไหนนะ
ห้ามลืมเขียนเลขที่เลยเพราะเวลาคุณครูตรวจงานเนี่ยต้องรู้ว่าเลขที่เด็กคนไหนคนไหนแกนได้ตรวจงานถูกนะคะเพราะฉะนั้นเด็กๆใครกากบาทครบหมดแล้วทุกข้อ ต่อไปคุณครูอยากให้เด็กๆกลับไประบายสีให้สวยงาม
ชื่อตรงไหนได้ ออกมา
นะคะ
ไม่รู้ชื่อ
นะคะ
สี
ฟังครูแอนนี่นะคะระบายสีภาพแรกกับภาพที่การะบายให้เหมือนกันได้ไหมคะลูกให้เป็นสีเดียวกันนะคะส่วนภาพอื่นเด็กๆจะระบายก็ได้นะคะ
ระบาย ตรงนี้ก็ได้นี่
ระบายก็ได้แต่คือภาพที่ที่กากบาทเนี่ยคือให้ให้เหมือนภาพแรกเลยที่เด็กๆเช่นเจอรูปหลังคาเด็กๆระบายสี อ่ะตรงหลังคาระบายสีเหลืองเด็กๆก็ต้องระบายภาพที่กากบาทเป็นสีเหลืองเช่นกันอ่ะเดี๋ยวแวนทำตัวอย่างให้ดูก่อน
อ๋อ
สีเหลือง
อ่ะอันนี้เป็นสีเหลืองนะ นะคะเรามาดูกันอันนี้ก็ต้องขอให้เป็นสีเหลืองเหมือนกันนะคะ
อืม
นะ นะ อ่ะส่วนตรงตรงรูปสี่เหลี่ยม อ่ะสี
ระบาย
น้ำเงินนะคะ
นู้นด้วย
เด็กๆก็ระบาย
สีนี้
ตัวสีน้ำเงินหลังคาสีเหลือง
ของคุณจะระบายยากหน่อยนะลูกแล้วใช้เมาส์นะคะมันจะ
โอ้ยเจ๊จัง
ไม่สะดวกมากแต่ก็เป็น
ไม่ใช่ที่ไหนอะเนี่ย
แนวทางให้เด็ก
ว่าอะไรก็ได้เลย
ได้ยังไงก็ครูก็บอกมึงเห็นไหมเนี่ยอ้าวสีเหลือง
ๆอ่าเด็กๆดูเลย นะคะ
อะไรก็ได้
ฟัน
อ่ะส่วนวงกลมอันเล็กๆขอเป็นสีส้ม
เดียวกัน
โอ้สวยจังเลยนะคะเด็กๆระบายให้เหมือนกันนะคะ
ไปไหน
ระบายให้เหมือนภาพแรกนะคะระบายข้อหนึ่งข้อสองข้อสามข้อสี่ระบายให้ครบเลยนะคะลูกนะนะคะคุณครูแอนฝากไว้หน่อยนะคะระบายอย่าให้ออกนอกกรอบเยอะ
สีน้ำเงินก็อันนี้
มันจะไม่สวยเราอนุบาลสามแล้ว
ที่สองอ่ะ
ฝึกกล้ามเนื้อมือให้เราแข็งแรงนะคะ
ให้อาสีอะไร
เสร็จแล้วใครระบายสีครบหมดแล้ว
เนี่ย สีอะไรก็ได้
ถ่ายรูปส่งมาให้คุณครูประจำห้องนะคะ แต่ละลายลายกลุ่มนะคะห้องหนึ่งห้องสองห้องสาม
ก็สีส้ม
สีน้ำเงิน
เก้าถึงห้องทับเก้าเลยนะคะ
นั่นน่ะเห็นครูก็เห็นครูก็ทำได้ไหมนะจะไปเอาสีส้มอะไรอีกอ่ะ
ทำงานให้เรียบร้อยนะลูกนะแล้วก็ส่งให้คุณครูนะคะ เขาตรวจงานเท่าไหร่จะมาตรวจนะคะ
แล้วก็สีส้มเนี่ยครูก็ทำสีส้ม
อ่ะเดี๋ยววันนี้ครูแอนขอตัว
ข้างในเนี่ย ข้างในหน้าต่าง
ลาก่อนนะคะ
ตัวนี้สีส้ม
ขอลาก่อนนะคะ เด็กๆ บ๊ายบาย
เออตัวนี้สีส้ม
สวัสดีครับบ๊ายบา
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะเด็กๆสวัสดีผู้ปกครองทุกท่านเลยนะคะ
ย
ที่ให้ความร่วมมือ
ตัวนี้ สีส้ม
ค่ะขอบคุณ
สวัสดีสวัสดีดิ